นี่น่าจะเป็น power bank ของ Handin นะครับ ที่มีในส่วนดีไซน์บางบางบางถึง ศูนย์จุดห้าแปด เซนติเมตรเลยนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ แล้วดูดิ ฟอนต์ของเขาสวยมาก power bank ตัวนี้นะครับ เป็น power bank ของ MagSafe นะครับ ความจุอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์มีมอกรับประกันนะครับ ผมจะเช็คในส่วนของ Fast Charging ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยในส่วนของการได้รับการขึ้นเครื่องบินเนี่ย อันนี้คือทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของการรับประกัน สอง ปี มีมอกสามารถเช็คได้นะ อันนี้สบายใจได้ แล้วในส่วนของการชาร์จเนี่ย ชาร์จแบบไร้สายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแปะไปดูกับน้อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max ของเรา ดูนะฮะ เป็นไงครับ สวยนะครับนะ ในส่วนของ โอ้โห ดีไซน์ก็สวยอยู่นะ ดีไซน์สวยมากนะครับนะ แปะเข้าไปแบบนี้นะครับ อื้อหือ บอกเลยว่ามันดูล้ำดูทันสมัยนะครับ นี่ ดีไซน์ของเขานะครับ บอกมาเลยนะครับว่า อ่า ตรงนี้นะครับ หกพัน มิลลิแอมป์นะ แล้วก็ในส่วนของ Fast Charging เนี่ย ได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ดับเบิลยู ผมจะ test ให้ดูนะครับว่า ยี่สิบสอง วัตต์เนี่ย จริงหรือไม่นะครับ อ่า นี่นะครับ เขามีในส่วนของสายมาให้ด้วยนะครับ ผมก็แปะเข้าไปปุ๊บ เสียบเช็คให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามัน ยี่สิบสอง วัตต์จริงๆไหมครับ อ่ะ นี่ตัว tester นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ แล้วรอเขานะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ ยี่สิบสอง ดับเบิลยู นะครับนะ ถือว่าผ่านนะครับ มีมอกขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ดีไซน์สวยหรูและบางอยู่ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่แบบ อืม ดูดี ชาร์จในส่วนของ MagSafe นะครับ ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จแล้วแบบว่ามันดูเท่ครับ เนี่ยตัวใหม่ที่สำคัญคือ งบประหยัดมากๆนะครับ งบ งบ งบดีมากๆนะครับนะ ราคาดีมากๆนะ พิกัดเดี๋ยวผมปักไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ อืม power bank บาง บาง